Matichon Podcast.
Matichon Podcast หลังเลือกตั้งสนุกกว่าก่อนเลือกตั้ง โดยพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ น่าจะกล่าวได้ว่าการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมานั้น เป็นการเลือกตั้งที่วุ่นวายที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และลุ้นกับการประกาศผลการเลือกตั้งที่เป็นทางการมากกว่าปกติ ตอนแรกผมคิดว่าเต็มที่ก็คงวุ่นวายและเป็นที่สงสัยในระดับเดียวกับตอนปี 2562 แต่กลายเป็นว่าการเลือกตั้งในปี 69 นี้น่าจะพาเราไปในปีที่ลึกกว่านั้น หรือพาเราไปในปริมณฑลที่เราไม่เคยไปมาก่อนเลยก็ได้ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ผมทำนายผลการเลือกตั้งไว้หลายทาง ซึ่งก็มีผิดบ้างถูกบ้าง มาวันนี้คงต้องมองย้อนหลัง และแลไปข้างหน้าเพื่อมองว่าการเมืองไทยจะไปทางไหน ในส่วนที่ทำนายผิด ผมทำนายว่าการต่อสู้แข่งขันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน น่าจะขับเคี่ยวกันจนนาทีสุดท้าย และจะชนะแพ้กันไม่มาก ปรากฏว่านี่คือครั้งที่สองแล้วที่เกิดปรากฏการณ์ส้มคิดน้ำเงินทำ ในครั้งแรกส้มคือกลุ่มที่มารณรงค์แฮกระบบเลือกสว แต่สุดท้ายคนที่ทำสำเร็จและถูกตั้งข้อหาอยู่ในตอนนี้คือน้ำเงิน ย้ำว่าในรูปคดีนั้นหัวไม่ผิด ผิดที่มีเส้นเงินมาเกี่ยวข้อง ในครั้งที่สองหรือครั้งนี้ก็เหมือนกัน ส้มรณรงค์โค้งสุดท้ายว่าต้องได้ถึง 200 แล้วห่างจากอันดับ2มากๆ จึงจะจัดตั้งรัฐบาลได้ ในกรณีที่ไม่ได้แลนสไลด์ ปรากฏว่าสุดท้ายน้ำเงินทำได้ นอกจากนั้นก็คือผมเชื่อว่าครั้งนี้จะมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าเดิม กลายเป็นว่ายังเป็นที่สงสัยว่าทำไมคนมาใช้สิทธิ์น้อยลงเกือบ10%จากตัวเลขคร่าวๆ ทั้งที่รถลาก็ติดเป็นพิเศษในวันเลือกตั้ง ในตอนที่ผมไปถึงหน่วยก็ถามเจ้าหน้าที่ที่เป็นกรรมการประจำหน่วย เขาบอกว่าคนมายังไม่ถึงครึ่งตอนเที่ยง ซึ่งก็แปลกมาก เพราะว่าในตู้บัตรเลือกตั้งผมรู้สึกว่าบัตรมันแทบจะเต็มแล้ว อาจเป็นไปได้ว่าเนื่องจากมีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งและลงประชามติในวันเดียวกัน ก็เลยดูว่าแออัด แต่หน่วยเลือกตั้งอาจจะเล็กลงก็อาจเป็นได้ ส่วนที่ทำนายถูกก็คือเพื่อไทยได้เก้าอี้มาไม่ถึง100และความนิยมลดลง และเรื่องที่ว่าพรรคประชาชนน่าจะกวาดเก้าอี้ในกรุงเทพมหานครหมดทุกเขต ซึ่งผมก็ลุ้นอยู่มากในตอนนับคะแนน เพราะบางเขตนั้นการนับคะแนนขึ้นกับว่าจะนับส่วนไหนของพื้นที่ก่อนกัน เพราะบางพื้นที่ในเขตบางพรรคก็มีคะแนนสูงกว่าอีกพรรคหนึ่งในช่วงแรก รวมทั้งทำนายว่าประชามติจะผ่านเพราะพรรคใหญ่นั้นมีจุดยืนตรงกันในเรื่องนี้ และการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ยังใช้เวลาอีกยาวนาน ทีนี้มาสู่เรื่องผลการเลือกตั้งซึ่งผมไม่ได้ติดใจมากนักกับชัยชนะของพรรคภูมิใจไทย และความพ่ายแพ้ของพรรคประชาชน เพราะบรรยากาศในคืนนับคะแนนนั้นพรรคการเมืองต่างๆที่ไม่ชนะที่หนึ่งตั้งแต่ประชาธิปัตย์เพื่อไทยและประชาชนต่างออกมาแถลงรับการพ่ายแพ้ หรือศัพท์ชาวบ้านเรียกว่าโยนผ้ากันตั้งแต่ผลคะแนนทางการออกมาตอนนับได้สักร้อยละ 16-18 เท่านั้นเอง หลังจากที่คะแนนค้างอย่างยาวนานไม่คืบหน้าเลยมาหลายชั่วโมง จนในตอนที่ผมจัดรายการโทรทัศน์ ก็ต้องไปดูคะแนนที่อัปเดต และการประกาศชัยชนะจากหน้าเพจต่างๆ ของบรรดาผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเอง เพราะการนับคะแนนหน้าหน่วย และรวมคะแนนที่จังหวัดนั้นเสร็จสิ้นแล้วในแต่ละพื้นที่ สิ่งที่อาจจะอธิบายได้ตั้งแต่การมาลงคะแนนน้อยกว่าครั้งที่ผ่านๆมา อาจจะอยู่ที่สัญญาณของการไม่ตัดสินใจเลือกพรรคหรือผู้สมัครการเมืองใดที่มีจำนวนมากกว่าที่ผ่านมา และในนาทีสุดท้ายก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ10%นั่นแหละครับ ในบางโพล ทีนี้มาดูคะแนนของภูมิใจไทยที่เพิ่มมาอย่างมหาศาลจนหลายคนตกใจก็คงต้องมาถอดสมการดูให้ดีว่าอธิบายไม่ได้หรือว่าเป็นปัจจัยแค่ชาตินิยมจริงหรือไม่ โดยส่วนตัวผมเห็นว่าเป็นคะแนนที่ไหลมาจากฝั่งอนุรักษ์นิยมเดิมหรือคะแนนลุงตู่นั่นแหละครับ ถ้าดูคะแนนภูมิใจไทยที่เพิ่มมาจากเดิมจาก 3 เป็น 19 ในบัญชีรายชื่อ ก็อาจจะพอเห็นภาพว่าคะแนนรวมไทยสร้างชาติครั้งที่แล้วมีถึง 13 คะแนน และคราวนี้เหลือ 2 คะแนน และเพื่อไทยจาก 29 เหลือ 16 ตัวเลขณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 69 สิ่งที่ควรพิจารณาก็คือตัวเลขของเพื่อไทย 13 คะแนนนั้นไหลมาภูมิใจไทยแค่ไหน นั่นน่าจะเป็นคะแนนที่สำคัญที่มาพร้อมกับตัวผู้สมัครที่ย้ายพรรคด้วยส่วนหนึ่ง โดยรวมแล้วอธิบายคร่าวๆได้ว่าถ้าภูมิใจไทยได้คะแนนเพิ่มมา 16 เก้าอี้ในบัญชีรายชื่อ ก็แปลว่าน่าจะมาจากคะแนนลุงตู่สัก 11 ที่ และอย่างน้อย 5 ที่นั่งมาจากเพื่อไทย และอาจจะมีบ้างที่ให้โอกาสพรรคก้าวไกล 39 เก้าอี้ และตอนนี้เหลือแค่ 31 เก้าอี้ แต่ในส่วนก้าวไกลนั้นลดลงจาก 39 เหลือ 31 น่าจะอธิบายได้จากการทวงเก้าอี้คืนของประชาธิปัตย์ที่เดิมได้ 3 เก้าอี้ มารอบนี้ได้ 12 เก้าอี้ คือเพิ่มมา 9 ที่นั่ง โดยประมาณนั่นแหละครับ แม้ว่าจะชัดเจนว่าไม่มีผลต่อคะแนนเขตของพรรคประชาชนที่ยังได้ชัยชนะอย่างน้อยในพื้นที่กรุงเทพ โดยสรุปแล้วความนิยมของภูมิใจไทยอาจไม่ได้มาจากความนิยมแบบท่วมท้นเหมือนที่ตีปี๊บกัน แต่อาจจะมาจากการย้ายฐานของความนิยมมาจากลุงตู่เดิมเสียเกือบหมด มีสัก 5-6 เก้าอี้ที่ย้ายแบบหาร่องรอยได้ยากหน่อย ซึ่งนั่นน่าจะเป็นกระแสที่คนคาดการณ์ว่าเป็นกระแสชาตินิยมจากปัญหาชายแดนที่ไหลมาจากพรรคอื่น หมายความว่าอย่างน้อยภูมิใจไทยก็มีศักยภาพในการดึงคะแนนย้ายจากลุงหนูมาลุงตู่อยู่แล้ว ในแง่พื้นที่ สสและความนิยมเดิม ไม่ใช่พูดว่ากระแสชาตินิยมของไทยน่ากลัวขนาดที่หลายคนวิเคราะห์ แต่ในภาพรวมพรรคประชาชนก็ยังชนะในคะแนนบัญชีรายชื่ออยู่ดี และมีหลายจังหวัดที่ชนะบัญชีรายชื่อยกจังหวัด แม้ว่าในระดับพื้นที่จะแพ้ ส่วนเพื่อไทยนั้นก็ยังครองความนิยมในระดับบัญชีรายชื่อของภาคอีสานอันดับหนึ่งอยู่ดี แม้ว่าจะเสียพื้นที่ไปหลายพื้นที่ในระดับเขตและเสียเชียงใหม่ สรุปว่าตอนนี้ยังไม่มีจังหวัดไหนที่เพื่อไทยครองเสียงทั้งจังหวัดเลยในระดับเขต ทีนี้มาถึงส่วนของผลของการเลือกตั้งในระดับเขต ซึ่งผมคิดว่าในรอบนี้ความน่าสนใจกลับไปอยู่ที่เรื่องของความแม่นยำในการทำพื้นที่และระบบการเลือกตั้งแบบที่ไม่ได้คำนวณตามสัดส่วน เอาคู่เทียบมาดูคือพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยและกล้าธรรมกับเพื่อไทย จะพบว่าความแม่นยำในการทำพื้นที่นั้นผิดกัน คือจำนวนคะแนนที่ได้แปลงผลมาเป็นเก้าอี้ได้ผิดกันอย่างมากมาย ภูมิใจไทยเกือบ10ล้านได้มา174เก้าอี้ แต่ประชาชน 7.8 ล้านได้มา77เก้าอี้ เพื่อไทย 6.7 ล้านได้58เก้าอี้ และกล้าธรรม 3.8 ล้านได้มา56เก้าอี้ ส่วนเรื่องบ้านใหญ่นั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่พูดง่ายว่ารอบนี้บ้านใหญ่ชนะ ส่วนที่สำคัญน่าจะอยู่ที่ว่าทำไมประชาชนเลือกบัตร2ใบไม่เหมือนกันมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้ถ้าถอดรหัสไม่สำเร็จ เราก็จะไม่เข้าใจการเลือกตั้งในท้องถิ่น ที่จะต้องเกิดขึ้นในอีก3สนามในอนาคตคืออบต.เทศบาลและอบจ.ในส่วนข้อกล่าวหาเรื่องการซื้อเสียงในรอบนี้ ก็คงยังเป็นที่พิสูจน์กันต่อไปว่าการซื้อเสียงรอบนี้มากกว่าปกติไหม และมีทั้งเรื่องจำนวนที่มาของเงิน และการลามไปซื้อถึงหน่วยเลือกตั้งไหม ในความเห็นของผมกรณีดราม่าเรื่องตกลงตำแหน่งแห่งที่ของการซื้อเสียงนั้น มันอยู่ตรงไหนในการเมืองในพื้นที่ ผมคิดว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อน ไม่ใช่แค่มองว่าใครโง่ใครฉลาดกว่ากัน เรื่องแรกคือการใช้เงินในการเลือกตั้งนั้น มันถูกจัดว่าเป็นเรื่องการเมืองเชิงศีลธรรมในพื้นที่อย่างชัดเจน คล้ายๆกับเรื่องของเศรษฐกิจศีลธรรมในพื้นที่ที่เคยเถียงกันในวงวิชาการเมืองหลายทศวรรษก่อน ที่มองว่าในโลกของชาวนานั้น มีเส้นแบ่งว่าเศรษฐกิจที่เป็นธรรมนั้นอยู่ที่ไหน การขูดรีดทำได้ในระดับใด การซื้อเสียงในฐานะศีลธรรมในการเมืองในพื้นที่ก็มีความสำคัญในแง่ของความเป็นคนดี และหน้าที่ที่พึงปรารถนาของผู้แทนในพื้นที่ ว่าพึ่งพาได้อย่างไรบ้าง เพราะการซื้อเสียงสมัยนี้ไม่ได้บังคับ และการซื้อมากสุดอาจจะไม่ได้เป็นผู้แทนเสมอไปตามที่งานวิจัยเรื่องนี้ออกมามากมาย แต่ถ้าไม่ได้ซื้อเสียงเลยก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เรื่องอุดมการณ์ก็ต้องลงพื้นที่อยู่ดี ความสำคัญน่าจะอยู่ที่ว่าจะเอายังไงในเรื่องนี้ กฎหมายเองก็วางตัวเองไว้ในสถานะที่ปกป้องชาวบ้านอยู่ในระดับหนึ่ง อธิบายง่ายๆว่าในการซื้อเสียงในบ้านเรา เขาจับแต่คนซื้อไม่ได้จับคนขาย แถมคนจำนวนหนึ่งยังไม่เชื่อมั่นว่าถ้าแจ้งเบาะแสแล้วเขาจะปลอดภัย หรือกกต.จะจับได้จริงๆ ขณะที่ถ้าเป็นยาเสพติดนี่จับทั้งคนขายและคนซื้อ หรือการค้าประเวณีนี่จับคนขายไม่จับคนซื้อ ผมไม่ได้คิดว่าสิ่งที่กฎหมายว่าผิดมันเป็นเรื่องเดียวกัน อย่างน้อยใน3เรื่องข้างบน แต่ต้องการชี้ให้เห็นว่าตกลงกฎหมายในเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั้นเป็นอย่างไร กฎหมายมันมี แต่มันมีแบบนี้ มันนำไปสู่พลวัตในการซื้อเสียงขายสิทธิ์อย่างไร มากกว่าจะไม่มีการกระทำผิด หรือถ้าไม่ผิดหรือจับไม่ได้ เรามีไว้ทำไม กฎหมายเรื่องห้ามซื้อเสียง เสียเงินงบประมาณเปล่าๆ แต่เรื่องนี้คนละเรื่องกับโง่ฉลาด มันเป็นเรื่องว่าตกลงจะจัดว่าเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไว้ยังไงในการเลือกตั้งมากกว่า ในเรื่องสุดท้ายผมว่าความท้าทายในการเลือกตั้งในรอบนี้ อยู่ที่เรื่องการบริหารจัดการการเลือกตั้ง ที่พิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นที่พึงพอใจของประชาชน และเข้าข่ายเป็นการเลือกตั้งที่ล้มเหลว พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผลการเลือกตั้งไม่เป็นที่ยอมรับเสียเลย แต่หมายถึงในภาพรวมนั้น การเลือกตั้งซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขั้นพื้นฐานของประชาธิปไตย ไม่ได้ทำหน้าที่ยุติความขัดแย้ง และทำให้ทุกฝ่ายยอมรับกติกาและผลของการเลือกตั้งอย่างที่มันควรจะเป็น การเลือกตั้งในรอบนี้ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสิ้นข้อสงสัย ไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อเสียงที่เป็นจำเลยในทุกๆรอบเท่านั้น แต่มันหมายถึงเรื่องของการที่ผู้จัดการเลือกตั้งนั้นตอบคำถามสังคมไม่ได้ชัดเจน ตั้งแต่การนับคะแนน การรายงานคะแนน และความปลอดภัย และความลับของการลงคะแนน ถ้าเรามองว่าการเลือกตั้งในรอบนี้เสรีและเป็นธรรมไหม อาจจะตอบได้ว่าผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในข้อเสรี เพราะประชาชนไม่ถูกสกัดการใช้สิทธิ์ และการรณรงค์ทำได้เต็มที่ ส่วนเป็นธรรมไหม ต้องดูที่การนับคะแนน และตอบข้อสงสัยต่อสังคม ที่สำคัญมิติการเลือกตั้งยังรวมถึงเรื่องของการเลือกตั้งว่า จะต้องมีความหมายต่อประชาชนในประเทศด้วย ไม่ใช่เป็นเพียงพิธีกรรมกระชับอำนาจของคนบางกลุ่ม ในข้อนี้ประชาชนจำนวนไม่น้อยยังสงสัยกับผลการเลือกตั้งอยู่ และไม่แน่ใจว่าองค์กรอิสระอย่างกกต.ศาลปกครอง และศาลรัฐธรรมนูญ จะสามารถเผชิญความสงสัย และความท้าทายในเรื่องนี้ได้แค่ไหน คงต้องรอดูกันต่อไปในสัปดาห์นี้ว่าผลจะจบลงอย่างไร เพราะการเลือกตั้งที่มีความหมายจะส่งผลต่อความชอบธรรมของรัฐบาล และที่สำคัญจะส่งผลต่อคะแนนการวัดประเมินประชาธิปไตยของไทยในสายตาโลกในปีหน้าด้วย ส่วนในเรื่องการตั้งรัฐบาลผมคิดว่ายังมีขั้นตอนเรื่องของการประกาศคะแนนเลือกตั้งที่เป็นทางการ และเรื่องของการเปิดประชุมรัฐสภา ดังนั้นยังมีอีกหลายขั้นตอนหน้าตารัฐบาลจะเป็นอย่างไรอาจจะสำคัญ แต่ความชอบธรรมของรัฐบาลจากการเลือกตั้งก็มีความสำคัญเช่นกัน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ